เออ เออเออ เออ พุทธบริษัทสี่เป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวมัน สมานฉันท์ทอดกฐิน รวมใจ นะ สามหมื่นวัด ทั่วไทยทั่วโลกนะ น้อมบูชาถวายบุญคุณครูมาใหญ่ เอ่ย ด้วยดำริหลวงพ่อธรรมชโย บุญใหญ่โตกฐินยักษ์ทั่วไทย เอ่ย ไม่ให้มีกฐินตกค้างวัดใดเลย ศิษยานุศิษย์คุ้นเคยทำทุก ปี เพราะเกิดมาสร้างบุญสร้างกุศล บุญบารมีดลให้สุขกายใจสุข ขีรวมประสานสัมพันธ์พุทธบริษัทเสียง ภาคปราบภาคโปรดนี้รวมใจ เอ่ยณบัดนี้ถึงเวลามหาฤกษ์ก้องไกรเกริกเกรียงไกร มหา สวรรค์ถวายทานเป็นมหา สังฆทาน เพื่อสืบสานพุทธศาสตร์ตราบชีวิน ขออัญเชิญรุกขเทวาไทยอีเทพใดที่สถิตนคร หินณจอมปลวกพฤกษาณบาดิน ทุกชีวินสรรพสัตว์ในจักรวาล เชิญทวยเทพทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์อีกคนทัน